มีไอ้อะตอมไปเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้แต่ว่าเนื้อยังไม่ได้ ร้านพิซซ่า
เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบหก เมษายน นายนริศ นิรามัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดตรวจหลัก จุดบริการประชาชน บริเวณปั๊มน้ำมันปตท.หน้าวัดเกตุม ถนนพระรามสอง เพื่อให้กำลังใจและมอบสิ่งของให้กับเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจ เช่นเครื่องดื่ม ขนม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป พร้อมขอบคุณที่เสียสละเวลามาอำนวยความสะดวก ดูแลด้านความปลอดภัยให้ประชาชน ในการเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจหลักตรงนี้ให้ข้อมูลว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นก็มีประชาชนมาใช้บริการบ้างแต่ไม่มากนัก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวชุมชนในพื้นที่ ส่วนอุบัติเหตุที่เจอก็จะมีรถจักรยานยนต์ล้มเอง ที่ทางเจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาล ซึ่งในแต่ละจุดก็จะมีผู้ปฏิบัติหน้าที่ประกอบไปด้วย ทหาร ตำรวจ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่อาสากู้ชีพ กู้ภัย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ผลัดกันมาประจำศูนย์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือในช่วง เจ็ด วันของเทศกาลสงกรานต์ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดยังได้ร่วมทำบุญกับขบวนแห่สงกรานต์ของวัดบรรทุนสิงห์ที่ได้แห่ไปตามถนนและชุมชนต่างๆด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย ซี เค View ท้าพิสูจน์ บ้านสวยทำเลดีราคาถูก เข้าชมโครงการ ซี เค View Group ทุกสาขา